ตอนนี้บลัดอยู่ระหว่างทางสามแยกเป็นหูจะปุ้ยจงป้องอยู่นี่ เอาลุยต่อ อันนั้นเฮือคนส่งสินค้า นี่ เพื่อนทรงงามคัก สาวสวนกล้วยเดี๋ยวนี้ สวนกล้วยน้ำว้าปลูกมันต้นมันสำปะหลัง
เจอผู้สาวเนี่ยถามทางผู้สาวผู้สาวว่าเจ้าเลย
รถจักรนะขี่ลงได้บ่บ่ได้ยากปานใดบ่โคตรประจนภัยเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพุทธนี่มีวัดอีกได้วัดบ้านแดนสวรรค์ แล้วก็มีชื่อว่าวัดภูราม เฮ็ดอย่างสวยงามเลยเนาะวัดที่บ่เทืองไสยารามบ้านเฟืองเมืองเซโปน โชคดีมีไส้ วิวงามหลายทุกคนเลย เนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดี ฮัลโหลเด้อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของลัด คนเดินทาง คลิปนี้เดินทางมาชมวิถีชีวิต บรรยากาศภายในหมู่บ้าน บ้านเฟือง พี่น้องเอ้ย บ้านเฟืองเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นหมู่บ้านของคนเผ่าผู้ไทยโดยแท้แหละนี่ เสียงปากเว้าเขาเจ้าพะเลอพะเลอ พะเลอพะเลอคือว่า แปลภาษาลาวคือแม่นหยังแม่นหยังหั้นนะ ไปใส่ก็ไปชิเลอ ไปชิเลอแล้วไปใส่ภาษาไทยเอิ้นว่าไปไหนทุกคนเฮ้ย นี่ตอนนี้วรัตอยู่เทิงโน่นผู้ของหมู่บ้านเนาะ โอ้วิวโคตรงามเลยบรรยากาศโคตรดีแล้วตอนนี้นะ เวลาสามโมงปลายตอนแรกเนาะ นี่ทุกคนเลย ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมอยู่แต่ว่า เป็นท้ายเดือนแล้วหมู่บ้านนี้มีเส้นทางหมายเลขที่เก้าตัดผ่านเด้อทุกคนเด้อ มีความยาวตั้งแต่ ด่านสากลแดนสวรรค์เนาะด่านสากลอยู่ทางนั้นก็ได้ และ ยาวลงไปฮอดเมืองไกรสรพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเนาะติดกับสะพานลาวไทยสะหวันนะเขตมุกดาหารนั้น ประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรประมาณนี้แหละทุกคนเด้ย ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใด อยากจะใช้ถนนหมายเลขเก้านี่เนาะเพื่อ เอ่อเดินทางสู่เวียดนามหรือมาท่องเที่ยวอยู่เขตชายแดน ลาวเวียดนามนี่ก็สามารถไปเช็คใน Google Map เพิ่มเติมได้อีกเนาะส่วนรายละเอียด ว่าค่า เดินทางเดินทางอย่างต่างๆเนาะช่วงหลังๆนั้นจะอยู่ใน แสนห้าหมื่นกีบหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบสำหรับค่าเดินทางตั้งแต่ สะพานมิตรภาพลาวไทยเนาะเฮ้ยบ่แม่นตั้งแต่สถานีรถเมล์นครไกรสอนพรหมวิหารหรือว่า ตัวแขวงสะหวันนะเขตนะทุกคนนะ มาฮอดชายแดนนี่ถือว่าหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ ใด สามเอ่อสองร้อยกว่าบาททุกคนเลย ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะ ประมาณสองร้อยปลายๆน้อยนึงเลย บรรยากาศในยามแลงเนาะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของคนเผ่าผู้ไทยนับถือศาสนาพุทธได้ทุกคนเลย โอ้นี่บรัดจะให้อัน ท่านผู้ชมทุกคน เบิ่งวัดเนาะนี่ตอนนี้บรัดก็อยู่เทิง เทิงภูนี่แล้วก็มีวัดนำนี่ประตูนี่ทุกคนเลย ประตูทางเข้าวัดนี่ประตูโขง เฮ็ดอย่างสวยงามเลยเนาะเดี๋ยวอ่าน วัดศรีบุญเฮืองไสยาราม วัดศรีบุญเฮืองไสยารามเลยทุกคนเลยชื่อวัดนี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีพระสงฆ์อยู่หรือบ่เนาะแต่ว่าปกติก็เพิ่นอยู่ตลอดพระสงฆ์สามเณรฮะ ส่วนจะหลายองค์หรือว่าน้อยนั้น ยังบ่ฮู้เนาะ แต่ที่ฮู้ว่าวัดนี้นั้นบ่เคยขาด บ่เคยขาดเอ่อพระสงฆ์สามเณรประจำการอยู่ มีหอกองหอหยังเนาะ หอแจก หมู่บ้านนี้เนี่ยห่างจากกะ ด่าน ห่างจากด่านละบ่าวประมาณ สามกิโลเมตรทุกคนเลย ประมาณสามกิโลเมตรนี่แหละ เดี๋ยวเราจะพาย่างเลาะมาเบิ่งอ่าวิวอยู่ทางนี้เนาะ เป็นเส้นทาง หมายเลขเก้าแล้วก็เขาจะปู ยางมาต่อยได้ นี่รถบรรทุกแล่นผ่านหลายหลายทุกคนเลย ช่วงตอน แรงๆแบบนี้นี่กับตอนเช้ารถมักหลายขนาดเลยทุกคนเพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าด่านเขาเจ้าปล่อยรถออกจากด่านเนาะ เส้นทางนี้นี่รวมทั้ง รถน้อยรถใหญ่รถบรรทุกอิหยังต่างๆเนาะจะออกใส่ เวียด จะออกใส่จีนจะออกใส่ หยังไทย แล้วก็ จะออกใส่ กัมพูเชีย กัมพูชาก็มาผ่านเส้นทางนี้แหละ เพราะฉะนั้นบ่แปลกเนาะเส้นทางนี้นี่รถนี่โคตรหลายเลยโดยเฉพาะแม่นรถอันหัวยาวๆนะทุกคนแก่ตู้คอนเทนเนอร์หั่นโอ้เขาเจ้าแล่นขนาดเลยเด้ อย่างนี้นะรถหลาย และเส้นทางนี่กะโคตรโค้งแน่นนึงเลยทุกคนเลย เส้นทางเป็นเส้นทางที่ว่าโคตรโค้งแบบงูลอยนะขึ้นคอยขึ้นอย่างอีกทุกคน เส้นทางอยู่แถวนี้นะ จากนี้หาตัวเมืองเซโปนนี่ก็ ห้าสิบกิโลเมตรทุกคนเลย ห้าสิบกิโลเมตรเนาะ ก็บ่ไกลบ่ใดเป็นเส้นทางลาดยางมาต่อยแบบนี้ตลอดเลย ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสี่สิบนาที หรือว่าสี่สิบปลายนาทีอีกตามแล่นช้าหรือว่าแล่นไว โรงเรียนนี่มีโรงเรียนประถมอยู่จุดนั้นทุกคน โรงเรียนประถมอยู่จุดนั้น นี่ แล้วก็มีเอ่อ มีหยังเขาเอิ้นมีอันเอ่ออ่างน้ำประปามีอ่างน้ำประปาใหญ่ได้อยู่หมู่บ้านนี่นะอยู่ว่างหันเนาะอยู่ว่างหันแหละทุกคนเลยอ่างน้ำประปาใหญ่เนาะบริการให้กับชุมชนกระจายไปพุ่นไว้ฮอดบ้านดงสวรรค์พุ่นเนาะแล้วก็กระจายไปทางบ้านแดนสวรรค์นำตัวประมาณนั้นแหละทุกคนเลยเป็นโครงการใหญ่เนาะตัวของเขตนี้นี่ตั้งแต่บ้านแดนสวรรค์จนฮอดเอ่อเมืองเชโปนนี่ถือว่ามีน้ำประปาจนฮอดตัวเมืองมีน้ำประปาใช้ได้โครงการเขาเจ้าบ้านนอกเอ่อบ้านเขตชนบทอะนะบ้านที่ยังทุกข์ยากก็มีน้ำประปาใช้ถ้าว่าแม่นบ้านที่ติดกับถนนหมายเลขเก้าเนี่ยหั่นโอ้บรรยากาศยามแลงเนาะสายผู้ที่แนมเห็นข้างหลังนั้นน่าจะแม่นสายผู้นางม่านอยู่ฟากเบื้องกันกระตูบน้อยกระตูบใหญ่พุ่นแหละคลิปก่อนๆบลัดได้พาทุกคนไปท่องเที่ยวชมวิถีชีวิตอยู่เบื้องนั้นนะคลิปเมื่อวานซื่นนี่เนาะบลัดก็อยู่ฟากนั้นแหละแล้วก็ออกมาเมื่อวานนี้โดยผ่านนั้นเส้นทางดินแดนของประเทศเวียดนามบลัดขอเข้าไปทางนั้นเนาะแล้วก็ออกมาทางด้านเมื่อวานนี้โอ้ฝนตกทุกคนเลยอยู่แถวนั้นนะฝนตกดีขนาดเลยฝนนะตกดีขนาดทุกคนอยู่ฝั่งนั้นเนาะหากยุดอ่ามื้อนี้แหละบ่มีฝนนะเมื่อวานนี้ก็ยังมีฝนพลอยฝนหยังอยู่บลัดออกมาโอ้ยลำบากเลยเส้นทางเบื้องนั้นนี่เป็นเส้นทางดินแดงเนาะอ่าโคตรประจนภัยเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกประมาณมื้อนึงนี่ขี้ตมนี่บ่ให้เว้าเลยขนาดโอ้ตอนนี้นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนในตอนแรกเดี๋ยวเราจะรีวิวให้เบิ่งเส้นทางขึ้นวัดนี่ทุกคนเส้นทางขึ้นวัดจะมีการปลูกอะไรดอกดอกไม้แถวนี้นี่เขามักปลูกดอกอันนั้นนะดอกคูณเวียดเขาจะเอามักเอิ้นว่าดอกคูณเวียดเด่นดอกเหลืองๆเนี่ยจะบานตลอดเลยได้แล้วก็มีกกกระดอกนอกกระดังง่านี่ส่วนนั้นทางขึ้นมาเนี่ยเขาจะปูนเบตงทุกคนเลยเขาจะปูเบตงเลยจะพาทุกคนเลาะเบิ่งหลายๆมุมนี่เนาะบรรยากาศภายในหมู่บ้านของเขาเจ้าวิวดีขนาดเลยเลยทุกคนเลยโอ้ สุขศาลานี่ เขาเจ้าไปเข้าอยู่อะนะ แดนสวรรค์ไปนี่ประมาณสี่ลักนี่แหละทุกคนเลย สุขศาลาหรือว่าโรงหมอน้อยฮะนะ ไปเข้าอยู่หั้นไปเป็นเจ็บเป็นไข้อย่างต่างๆกะ ไปใช้บริการอยู่โรงหมอน้อยบ้านแดนสวรรค์ ประตูโค้งขึ้นวัดนี่โอ้งามคักเลยทุกคนเลย ทรงสงกรานต์นี่โอ้คนหลายขนาดอยู่เขตนี้เป็นตาน่ามาเที่ยวมาชมเนาะ โอ้วิวดีขนาดเลย ลมพัดเย็นเย็นตอนนี้เนาะอากาศบ่ร้อนเลยได้ทุกคนเลย เห็นแสงแดดสลัวสลัว โอ้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่ถือว่า ดีเต็มแม็กเลยทุกคนเลย คืนอินเทอร์เน็ตเนาะ คือลาว อยู่ทางพุ้นนี่มีวัดอีกได้ซึ่งอันเอิ้นว่าวัดแดนสวรรค์เนาะวัดบ้านแดนสวรรค์ แล้วก็มีชื่อว่าวัดภูราม บ้านแดนสวรรค์ โอ้งามหลายวิวทางนี้นะทุกคนเลย คัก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  คันหากว่าพี่น้องท่านใดได้มาเที่ยว เวียดนามโดยใช้ถนนหมายเลขเก้าเดกะ แวะเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในเขตบ้านเฟืองนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อ แวะขึ้นมากราบไหว้ขอพร อ่าวัด อยู่บ้านเฟืองนี้ ก่อนเดินก่อนการเดินทางนะแวะขอพรก่อน ก็ได้อีกบรรยากาศ แบบหนึ่งเนาะ นี่ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง โอ้โต สุดยอดเลย เดี๋ยวเข้าเบิ่งภายในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ บรรยากาศภายในหมู่บ้านเป็นจังใดมีแม่น้ำเชได้ทุกคนได้อยู่หั่นนะ บ้านนี้ก็เป็นบ้านติดกับแคมแม่น้ำสายเชโปนตอน ทิศตะวันออกของเมือง ช่วงนี้นี่น้ำขุ่นทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะพาขี่รถเข้าไปเบิ่งภายในหมู่บ้าน บรรยากาศภายในหมู่บ้านของเขาเจ้าเป็นอะไรเนาะ ยามนี้นี่อยากค่ำไวทุกคนเลย สามสี่โมงสี่โมงปลายห้าโมงในมืดแล้ว ก่อนจะเข้าหมู่บ้านพาทุกคนมาเบิ่งจุดเช็คอินก่อนเนาะ จุดเช็คอินอยู่ในวัดนี่มีบอร์ดถ่ายรูปได้ทุกคนเลย เจ้าเขียนใช่ว่า วัดศรีบุญเรืองไสยารามบ้านเฟืองเมืองเซโปน โชคดีมีไส้ เพิ่น นี่ บรรยากาศอยู่กลางวัด มีพระอยู่เห็นเขาเจ้าเปิดประตูอยู่เมื่อกี้นี้ เขาจะมาแต่เรื่องงัว งัวหลายขนาดทุกคน โอ้ ได้อยู่ประมาณห้าหกสิบตัว คนใช้รถใช้ถนนกันหลาย โอ้คนกำลังหลายในตอนนี้นะ ตอนนี้บลัดเอ่อแล่นเข้ามา ใจกลางของหมู่บ้านเขาเจ้าได้ ปูงัวเดี๋ยวยังมานำหลังบลัดใช่ได้ งัวหลายหลายทุกคนเลย แต่งทรงผมก่อน อ๋อ อาชีพหลักๆของคนภายในหมู่บ้านนี่ก็คือชาวสวน ชาวสวนกล้วยเดี๋ยวนี้ สวนกล้วยน้ำว้าปลูกมันต้นมันสำปะหลัง แล้วก็ค้าขายเขาเจ้าค้าขายก็เก่งเลยหมู่บ้านนี้เนาะ ตอนนี้บลัดอยู่ระหว่างทางสามแยกทุกคนเลย บ้านเขาเจ้าได้ปูเบตงแล้วได้ เบตงหรือว่าซีเมนต์เลยนี่ ปูซีเมนต์ปูคอนกรีตเลยกลางบ้านโอ้เป็นบ้านพัฒนาเนาะนี่คือมองการบ้านเขาเจ้าเด้มีกำแพงคักเลย พัฒนาคักเลยบ้านเขา ก็เจอเนาะสาวผู้ไทยบ้านเฟืองนี่ ส่วนหลายเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่บ้านเขาไปค้าไปขายไปห้ำไปเฮียน บางคนก็ไปเฮียนอยู่ในเมืองใหญ่ โอ้ดีคนดีบรรยากาศเนาะ คนเริ่มหลายได้คำคำ โอ้วิวงามในด้านนี้ทุกคนเลย พอลัดรอบมา นี่ทางลุ่ม นี่เขาเจ้าบอกว่าให้ไปถ่ายอาวุสาว <laughs> พี่น้อง บัวอาวุสาวสิออกกองได้หรือบ่เนาะ แปลงผมให้ล่อๆก่อนเราจะไปถ่ายผู้สาว จักเขาปบ นี่ตอนนี้เจอผู้สาวนี่ถามทางผู้สาวผู้สาวว่าเจ้าหรือแม่เฮือน <laughs> แม่เฮือนได้พี่น้องไอ้ ไปไกลบ่ไปลงเตนี่นะ
เด้ลงทางนี้ก็ได้อ้ายนี่ นี่นี่นี่แจโฮ
เจโฮตัวนี้ เอ่อ ทางทางได้งาม วิวน้ำเชทางพ้นว่างามกว่า เออ ไปทางพ้นสะดา สุดแล้วทุกคนเลยนี่ มาสุดแก้มบ้านแหละ เพื่อนกำลังสร้างใหม่บักหลายๆ ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆ ไปเลาะก่อน นี่ทุกคนเลยตอนนี้เลาะมาฮอดแถวนี้เนาะเห็นผู้สาวอยู่ได้แต่ว่า เพิ่นบ่ประสงค์ออกกองเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายเอาซ้ำทุกคนเลย นี่เราจะเดินทางต่อ โอ้ด้านนี้ก็งามเหมือนกันเด้อทุกคนเลย อยู่หมู่บ้าน คัก โอ้เป็นเป็นลำใหญ่เนาะ สบายดีบ่เฒ่าลงเช่ลงเท่าใดก็บ่เฒ่า ลงนี้เลยบ่ เออ รถจักรน่ะขี่ลงได้บ่บ่ได้ยากปานใดบ่ ขี่ได้เนาะ ได้อยู่เนาะ โดยโดยขอบใจเด้อพ่อเฒ่าเด้อ ไปลงไปเบิ่งวิวน้ำเชเป็นแบบใด ตอนนี้บ่ลักมาฮอดแคมเซแล้วนี่ โอ้แคมน้ำเซโปนเป็นแบบนี้เลยได้โอ้สูงขนาด ทุกคนเลย อ้าโต ไปผมอีกก่อน โอ้ น้ำขุ่น เพื่อเขาเจ้าหลายขนาดได้จีบสำลาบอยู่ลุม โอ้ โอ้โต อันนั้นเฮือคนส่งสินค้า นั่นก็คือกล้วยพี่น้องเอ้ยกล้วยน้ำว้าอยู่ฟางนั้นเต็มหมดเลยแถวนั้นนะ พุ่น พระเจ้ากำลังมาแต่หน้าทุกคนเลยเด้กำลังถอยเฮือออกอยู่ฟากนั้นเนาะ แม่น้ำนี่กว้างเติบได้ โอ้ ฟากนั้นมีแต่สวนกล้วยน้ำว้าไปแหละ แล้วก็สวนมันต้นเนาะ ปีสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบน้ำท่วมลิบเลยแถวนี้ ตะพังลึกขนาด โอ้ สุดยอด อยู่จุดนี้มีสนามกีฬาประจำหมู่บ้านอีกได้ทุกคนเลย อันนั้นคือลักประตูลักประตูหรือว่าลักโกนเนาะ นี่ น้องๆเขาเจ้ากำลังเตะบานอยู่ แต่ว่าเฮ็ดสองคนมาเล่นมานี่ น่าโอ้บาทนั้นฉันไม่ได้เขาเจ้าเตะอ่ะ บาทส่ง วอลเลย์บอลหั่นนะ เขาเจ้าบ่มีบานเตะเนาะ เลยเตะวอลเลย์บอลเนาะ อ๋อ เก่งเนาะหมอนั่นเนาะ เก่งหลายเก่งหลาย นี่ครับไปเบิ่งอันวิวเบิ่งเทิงอีก มันจะงามส่ำใดทุกคนเลย คักหลายคักหลาย จุดนี้มีเฮือโยมคนเลย นี่ จุดนี้คือว่าเฮือโยมเฮือตีเอานะเขาเจ้าใช้หาป่าหาหยังขี่ได้ประมาณ สี่คนขี่ได้สี่คนตัวนี้ ข้ามฟากไปเบื้องนั้นเนาะหาทางหาปลาแล้วก็ทางข้ามฟากไป สวนไปให้ ไปหน้า หน้าเขาเจ้าก็หลายอยู่ฝั่งนั้นเนาะแต่ว่ายังบ่ซ้ำสวนกล้วยเออม่วนเนาะเตะบาทเนาะม่วนเนาะ
ม่วน
เบิ่งมานี่นะบ่าวเบิ่งโอ้ลอกมาแล้วเนาะลอกมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้บาเต้มันจะ
โอ้นี่ลอกมา <laughs> เป็นหูจะปุ้ยจงป้องไงนี่เอาลุยต่อ
ไป
เตะบานนี่เลยเตะบานตีบานตีเดี๋ยวมาเตะได้เงินเด้เนาะได้เงินหลายได้ซื้อมาให้น้องๆนี่กินนิดน้อยเดียววันนี้หลายคนขนาดมามาถ่ายรูปนำกันเอามามาถ่ายบ่ <laughs> เพื่อน้องๆมาถ่ายรูปนำทุกคนเลยเอาเด้อเอาล่อๆเด้อเก๊กท่าเด้อเฮ็ดอันนี้ก็ได้เอาหนึ่งสองสามอืมโอเค <laughs> เออคักคักคักสุดยอดสุดยอดเข้าห้องเรียนห้องใดเลยครับ
ปสี่
นี่นี่นี่ห้องไหนนี่
ปสี่ออก
ปสี่เลยออกแล้วนั่นเด้
ปสาม
ปสามเนาะโอ้มีแต่ผู้เก่งเนาะนี่ก็ปสี่บ่
ปสี่นี่ก็สี่นี่เด็กอันนี้ปสาม
ปสี่ นี่ปยังนี่ ปสาม
อันนี้ก็ปสาม
โอ้มีแต่ปสามปสี่บ่เนาะ
อันนี้ปสอง
โอ้เก่งๆนี่บ่ห้องเรียนอยู่เทิงนี้เนาะ
นี่บอดบอด
อ๋อ
บอดป้ายอ่ะบอดการบ้าน
ห้องเรียนอยู่เทิงเด้ทุกคนเด้ บนปลายบ้านนั่นบ่
บอดโอกาสนะ
โอ้เอาน้าบ่าวไปก็ได้วันนี้เด้อ
โดยบ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย <laughs> โอ้ทุกคนด้านนี้งามเด้อโอ้วิวงามหลายด้านนี้เนาะสุดยอดงามหลายงามหลายโอ้หมู่บ้านของคนเผ่าภูไทยผู้สาวขี่รถกายอยู่ในบ้านนี่เพื่อนทรงงามคักเดี๋ยวรอต่ออีกทุกคนเลยทางนี้ก็งามเลยทุกคนเลยโอ้วิวงามเนาะทางนี้ก็สุดยอดเลยเอ้าผู้สาวกำลังมาไปทางนั้นซ้ำพี่น้องกำลังว่าจะถ่ายเอาผู้สาวโอ้ยตอนนี้บลัดกลับขึ้นมาฮอดถนนหมายเลขเก้าเส้นเก้าเส้นเคยทุกคนเลยกลับขึ้นมาแล้วรอถ่ายทำวิถีชีวิตอยู่แถวลุ่มนั่นก็โอ้บรรยากาศดีหลายในยามค่ำแบบนี้เนาะแต่ว่าคนนี่บ่หลายปานใดภายในหมู่บ้านเนาะสงสัยบ่ทันได้มาแต่ให้แต่สวดตอนนี้เวลาสี่โมงสี่โมงยัง บรรยากาศถนนหมายเลขเก้าถือว่ายังเงียบสงบอยู่ตอนนี้เนาะ คนในหมู่บ้านก็บ่หลายปานใดก็วิดีโอนี้ก็สิได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้แล้วได้พี่น้องเอ้ยฝากทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของบาลัดกดไลค์กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์ให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาลัดเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเนาะขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาอ่าช่วยค่าน้ำมันให้บาลัดเนาะในการเดินทางเฮ็ดคลิปวิดีโอดีๆออกสู่สังคม และการถ่ายทำวิถีชีวิตอ่าวัฒนธรรมของคนลาวออกสู่สายตาของสังคมได้รับชมนำกันเนาะจำนวน หนึ่งพัน บาททุกคนเลยเอาขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อฝากมาจำนวน หนึ่งพัน บาท ให้มา หนึ่งพัน บาทขอให้ได้เป็นแสนเป็นล้านกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าหมดเด้อแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งโชคมาร่ำรวยกันหมดทุกคนเพราะว่าผู้ให้แล้วก็บ่ว่าจะเป็นทั้งผู้รับชมทั้งหลายกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้บรัดก็ขอให้ได้บุญนำกันเด้อขอให้ได้บุญหลายๆเนาะเอาติดตามเส้นทางการเดินทางของบรัดในครั้งถัดไปคลิปถัดไปเนาะคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีโอ้ยผู้สาวขี่รถกายบุดอดวัดจะได้พี่ดอกเอ้ยพอจะถ่ายผู้สาวงามเมื่อกี้นะกะเขาอายกองเนาะเขาปบหนีซ้ำทุกคนเอาสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>